อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีพี่น้องชาวสปปลาวดีครับ เดี๋ยวพามาดูคันนี้กันครับสำหรับคลิปนี้ อ๋อดู ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผม เพื่อ พี่น้องชาวลาวอยากทำรถอีแตนใช้เองครับ เพราะว่าทางอู่ยังไม่ได้เอ่อทำเรื่องส่งออกเนาะ ก็ส่งออกไม่ได้ครับนี่ก็ทำที่ไอ้ ยึดไว้ก่อนครับยึดไอ้กระบะตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นรูปแบบดำอะยึด ยึดไว้ ก็เชื่อม ซี โอ ทู ครับลากยาวๆไปเลย เดี๋ยวจะปูพื้นแล้วเนี่ย นี่นี่รูปแบบอ่าเพลาคานมันอ่ะนี่ตัวนี้ นี่ครับเขาจะใส่ยาวยาวไปเลยนี่ ยาวไปเลยครับนี่ตัวนี้เป็นหูช้าง มันจะแข็งแรงกว่าตัดนะ ถ้าตัดเอาแค่นี้มัน มันมีโอกาสที่จะแบบ บูทมันหลวมแล้วมันจะโยกเยกโยกเยกได้ครับ เนี่ยบูทตัวเนี้ย ใส่ยาวแบบเนี้ยก็แข็งแรงกว่านะ นี่หูช้างอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นของเป็นหูช้าง ของร้านค้าครับ ของทางอู่เขาทำก็มีครับ ก็อันเนี้ยทำแบบแล้วก็ตัดตัดตำแล้วก็ติดบูท แบบเนี้ย แล้วก็ทำอยู่ครับ ถ้าไม่มีเหล็กทำก็ซื้อมาครับนี่ตรงนี้ซื้อมาเพราะว่าเหล็กหนาขนาดนี้มันหมดละ ประมาณสิบมิลนั่นเอง อ๋อแล้วก็จะทำหลังคาครับเดี๋ยว เดี๋ยวช่างใหญ่กันรุมกันอยู่ตรงนี้แหละ มีคันนี้เลย นี่ครับ ทำหลังคาทำหลังคาเดี๋ยวตั้งเสา ยาวก็สามเมตรครับกว้างก็หนึ่งเจ็ดห้าครับ มาตรฐานมาตรฐานความกว้างความยาวของอู่ครับ ประมาณนี้ครับหรือลูกค้าจะสั่งเพิ่ม สั่งเพิ่มอีกก็ได้ครับติดต่อมานี่อีกก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยครับ อยากได้แบบไหนก็ สั่งแบบนั้นครับก็เขาจะทำตาม ที่ท่านต้องการครับ ก็ทำสีแล้วครับนั่นแหละบันไดเรียบร้อยแล้ว มัดสลงมัดสลิงอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วคือช่างต่ออ่า ต่อปั๊มอะปั๊มไฟฟ้านะเป็นปั๊ม โคตรจะแมนช่วยแฟนทำงานบ้าน <laughs> เจ๋วเลย ทำอะไรน่าจะอยู่อย่างเงี้ย ปั๊มจะอยู่ข้างหลังครับแต่รีโมทอยู่ตรงไหนนะ รีโมทก็น่าจะไว้แถวๆ หรือไม่ก็ไว้ข้างใน แต่ปั๊มอยู่ตรงนี้เอง นี่ครับ ปั๊ม สายไปแล้ว สายใส่กับกระบอกครับ โยงเข้าไปจากนั้นก็ต่อสายไฟครับ ไอ้ตัวนี้สายน้ำมัน โอ้ถังสี ถังสีจะพ่นสีอันนี้รองพื้นเรียบร้อยแล้วสีจับเหล็กครับ พับสองท่อนนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สลิงดึง แล้วตัดสลิงออก เจ้าของเจ้าของรอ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 เอาไปแล้ววางเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวพ่นสี พ่นสีแล้วก็ต่อสายไฟ ไฟท้าย ก็เรียบร้อยครับ มันน่าจะทดสอบดูแล้วแหละเพราะว่าเรามาไม่ทันเนาะ โอ้คันนั้นที่ขึ้นไว้นั่นน่ะก็ดำนะ ดำกันดำกัน นี่ครับ เอากันนี้ อู้เสียงเราทำอะไรไอ้ใหญ่วะเนี่ย เสากระบะหลังมันเหรอ
เสาหลัง เปิดเป็นดำไหม
อ๋อ เสาหลังเสาหลัง นี่ขึ้นกระบะไว้แล้วคันนี้ ดำอะดำอะดำ ข้างหลังก็ ทำสีอยู่ครับข้างข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหน้าก็ทำงานตัวนี้ นี่ยังไม่ได้ใส่ไอ้ ตะแกรงรูเนี่ยตัดมาใส่ครับ นี่ ได้ส่งแล้ว เห็นไหมเห็นไหมช่างได้ส่งแล้ว ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย นี่แนวมันเนี่ยแนวบังโคลนครับรุ่นอันเก่ามันอะ ที่ถ่ายให้ดูคลิปก่อนอะที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเปิดตรงนี้ อันนี้ช่าง ทำทรงใหม่อะ ตัดตรงนี้แล้วก็ เปิดขึ้นมาแล้วมันมีมิติตรงนี้เป็นขอบ ขอบตรงนี้มันยังไม่สวยนะเดี๋ยวโป๊ขัดโป๊สีไปก็เรียบเนี่ยครับ สวยงาม ได้รูปได้ทรงครับนี่ โอ้ตัวนี้คันดำเลยนะถ้าได้วางเครื่องสิบแปดแรงเลยโอ้ย แจ๋วเลย สุดๆอะ เอาไอ้เครื่องเชื่อมคนละตัวครับช่าง ตัวนี้ ตัวไอ้สองตัวนี้นานมากแล้วเครื่องเชื่อม ทนมากอ่ะ มันพังหลายเครื่องแล้วแต่เสียงดำนี่ยังไม่พังเลยทนจริงๆ เดินหาสายไฟอยู่ เออถ้าตัดกับไอ้ใบลูกหมูเนี่ยมันจะตัดง่ายครับเพราะว่ามันใบมันบางเนาะไอ้ใบตัดอะ ตัดนี้มันก็ เอ่อ ตัดนี้มันจะกินเส้นใหญ่หน่อยเพราะว่าใบมันใหญ่ ใบมันหนา ตัดแบบเนี้ยมันแม่นดีครับตัดตามเส้นเลย ตัดตามเส้นที่เราขีดอะ ช่างคุณสีแล้ว โอ้ช่างอ่านทำเสาหลังคาอันนั้นอะ
รีบเข้ามาหาเรา
สีอะไรดัง
เรามีนัดกันที่
เอาสีอะไร
นภัสมอเตอร์เซลอำเภอบ้านกรวด
สีดำเหรอ
ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามเครือเฟอร์นิเจอร์อำเภอบ้านกรวด
สีดำนั่นแหละ เราจะเอาสีอันนี้มันสีอะไรล่ะ
ติดกับศูนย์รถยนต์ฟอร์ดย้ำอีกครั้งนภัสมอเตอร์เซลอำเภอบ้านกรวด
ไหนจะเอาสีอะไร
ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามเครือเฟอร์นิเจอร์อำเภอบ้านกรวด ติดกับศูนย์รถยนต์ฟอร์ดมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง
โอ้ใครอยากออกรถครับเนี่ย
มาที่นี่รับรองได้รถชัวร์
โปรแรงสายเปย์
มาที่ นภัสมอเตอร์เซล
ครับผม อะไรเนี่ย เออ
มีเงินเรียกน้อง
นี่อะไร
มีทองเรียกพี่ แต่ถ้าอยากได้ทั้งเงินทั้งทอง
ณภัทรมอเตอร์เซล
ให้น้องมาหาพี่
ที่อำเภอบ้านกรวดครับสนใจก็ลองมาดูครับ
นภัสมอเตอร์เซลมาแล้ว
ออกรถ
นภัสมอเตอร์เซลมาแล้ว
ออกรถวันนี้
นภัสมอเตอร์เซลมาแล้ว
รับ เก้าพัน บาทพร้อมทองคำแท้
นภัสมอเตอร์เซลอำเภอบ้านกรวด
โอ้ แจ๋วแจ๋ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์รถใหม่จ่ายศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
รับสูงสุดเก้าพัน
เออ ใครอยากออกรถมอเตอร์ไซค์ก็นี่ฮะอำเภอบ้านกรวดครับ อันนี้ก็เป็นใบปลิวที่เขาแจกมา เราน่าจะไม่ได้ออกถ้าเราไม่มีตังค์ครับ โอ้พ่นสีจับเหล็กไอเสาเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพามาชมช่างทำงานประมาณนี้ก่อนครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ